โอ้ พ่อแก่สวนมะม่วงครับ ดูลูกนี้ดูลูกนี้
ตั้งลูกนี้ตั้งลูกนี้
ใหญ่กว่าได้เออ หอมมากด้วยนะมะม่วงเนี่ยหอมหอม
น้ำดอกไม้สีม่วง
นั่นลงไปสีม่วง
ขอบคุณพี่แจ็คกี้นะครับ
มาขนไป
ของฝาก มาทีไรได้มะม่วงกลับฝากทุกทีเลย
โอ้โหแบ
สุดยอด
กไม่พอเลย <laughs> หนักเกิน เดี๋ยว
อุ้มแทบไม่ไหวนะครับ ขอบคุณนะครับ
ไอ้ตรงนั้นจะเป็น มันขุนสีเดี๋ยวผมดูดิมันก็เยอะเหมือนกันนั่นมันสุกจนร่วง
เดี๋ยวอันนี้เก็บบนรถจ้ะ เดี๋ยวกล้ามขึ้นแล้ว มะม่วงนี่หอมหอม ใหญ่มากเลย น่ากิน กินลูกเดียวนี่คืออิ่มได้3 วันนะครับ
แล้วอีก4 เดือนจะออกลูกใหม่
อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ยพี่
มันขุนสีครับ
มันขุนสี
มันมะม่วงมันขุนสี
ขุนสี
ถ้ามะม่วงมันที่สุดส่วนมากจะเป็นเขาไปบอกเขียวเสวย
อ๋อ ดูดิ
อย่าง
ร่วงหมดเลย
เรื่องเนี่ยมันจนแตก
ร่วงเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยได้ต่อ ลูกเยอะอันนี้ก็ฝรั่ง อีก3 เดือนได้มากินแน่หงปอสือ
สีเดียวกันกับเสื้อเลย ความสุขนะครับความสุขของ ผู้ชายวัยเกษียณคนนี้นะครับ
นี่เต็มเลย
นิ่งเลยครับอย่างเงี้ย
เพียบไปตรงนั้น
คือการปลูก สวนมะม่วงนะครับก็ ไม่ได้ปลูกขายนะครับแต่ว่าปลูกไว้แจกหรือว่าถ้ามีคนไหนที่แบบ
เอาไปทำทุน
อยากติดต่อมาเอาไปขายไปอะไรก็ได้นะพี่แจ็คกี้แก ก็ดูคนนะครับใครเข้ามาแบบ เข้ามาดีจริงๆแกก็ให้นะครับก็ขายให้ก็อะไรให้
นี่
ก็
ต้นนี้โหดมากต้นนี้
ตัวนี้
โอ้
นี่
โหดสุด
มันเดี๋ยวอันไหนใหญ่กว่า
แล้วมันไม่ขาด
ใหญ่และดูหนักมาก
ครับ เดี๋ยวดู
โอ้ดูดิห่อไว้อย่างดีแล้วสวยมากเลย
โอ้โหเนื้อเนียนมาก
ชึบ
ดูดิ
นี่โอ้ย
อย่างใหญ่ ดูดิเนียนมาก
สวยเนาะห่อไว้อย่างเงี้ยดีมากเลย
ไปบ่มอีกนิดนะหวานหอม
ไม่โดนแมงอันนี้ถ้าห่อไว้จะไม่โดนแมงกินนะ
โอ้อันนี้ลูกกลมสีเหลืองอันนี้แปลกไหม
นี่ก็เรียก R2E2 ครับเยอะ
เก็บแล้ว
ฮะ
มาก
เก็บแล้ว
เก็บได้ใช่ไหม
แต่มาขโมยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้อันนี้ลูกสวยมากนะครับพี่แจ็คกี้ ลูกใหญ่มาก
ใหญ่
ดูข้างบนเนี่ยเหมือนส้มโออ่ะไม่เหมือนมะม่วงเลยเหมือนส้มโอ
เดี๋ยวร่วงเต็มเลย
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับสีเหลืองๆนี่ครับ
R2E2
เนี่ยเอาถ้าไปวางขายเอาใครจะไม่ซื้อเอา
อ๋อ
นะ
R2E2
ในตลาดไม่มีเนี่ยในตลาดไม่มีนะแบบนี้ไม่มีขายนะนี่
ครับ
อันนี้มันเอามาจากประเทศอะไรครับ
ดูแล้วผมจะเอาไปยังไงครับเนี่ยพี่น้อง
ก็ ทำที่นี่แหละครับ
เราจะไปไหนครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งเหมือนพี่แจ็คกี้เล่าให้ด้วยเดี๋ยวเบิ้งด้วย
เดี๋ยวมาแมตช์หน้าเยอะกัน้นี้เยอะกันนี้
โอ เป็นไงครับเป็นไงครับพี่
เพราะว่าแมตช์หน้า
อ่ะผมฝากตัวเลยก็แล้วกันพี่
ได้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก โอ้ร่ำรวยร่ำรวยถ้าปีเป็นปีทองของเสี่ยเฟิร์สเองนะเพราะอะไรวะเพราะไหนจะ มีเทพบุตรมาอีก
โอ้
แล้วก็ไหนจะเจอบอลนกอะไรคือมันไกลไปแล้ว
ครับ ครับโอ้ยก็ได้บอสนุกเลยแหละบารมีเพื่อน
โอ้
ทำให้ผมได้แบบว่ามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแบบเร็วมากเลยครับ
ยิ่งผมเห็นโอ้บอลนกเจ้าเสื้อเสี่ยเฟิร์สเลยเหรอเนี่ย เสื้อทีม
แกขอเลยนะวันนั้นน่ะแก
เท่ๆก็ใส่เท่ยอมรับ
ผม ไอ้ผมขอเสียจากตัวได้บ่ท่านผมก็เลยโอ้เอาตัวให้ผมใส่แล้วผมมีไม่เยอะ
เหรอ
ผมก็มีใส่แค่ตัวสองตัวเองก็เลยแบ่งให้แกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
ก็เดี๋ยวว่าจะทำให้อยู่ว่าจะทำเสื้อเพิ่มมาอีกอยู่ให้ลูกค้าด้วยลูกค้าที่เป็นคน
ได้ได้
สร้างกับเราอย่างพี่แจ็คกี้อย่างเงี้ยอย่าง หลายๆคนผมก็จะทำมาให้ด้วยครับแล้วก็เป็นเสื้อประจำบริษัทอยู่แล้วเอาไว้ใส่ทำงานใส่
ขอบคุณครับ อืม ใช่ครับ
ไปกันแดดกันลมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะโปรโมทลูกค้าให้แถวนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะ
โอ้ขอบคุณครับพี่
เมื่อวานเพิ่งฉลองเพจครบ10,000 คนครับ
เห็น
ใช่
เมื่อวานเลย
อยู่เห็นอยู่เป็นรูปหัวใจเห็น
ใช่โอ้ดีใจผมดีใจหลายนะ ถึงสักทีผม
โอ้
ตั้งใจอยากได้คนสัก10,000ก็เริ่มพอใจแล้วเริ่มดีใจแล้ว
ผมว่ายังน้อยไปนะเดี๋ยวแป๊บเดียว50,000มาแป๊บเดียว
สาธุครับพี่สาธุติดตามเยอะๆหน่อยนะครับ ทุกเพจ คนที่อยากสร้างบ้านหรือว่าอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะดูบ้านสวยๆก็ติดตามผมไว้ได้นะครับจะได้ดูบ้านสวยๆแน่นอนนะครับ
เดี๋ยววันส่งบ้านจะได้มีโดรนเห็นชัดๆแหละตรงเนี้ย
ใช่ใช่ผมรอตอนส่งบ้านจะมาอีกรอบแล้วก็ เก็บเคลียร์พวกของออกดีๆผมก็จะถ่ายโดรนงามให้พี่นะ โอ้โหหอมมากมะม่วง
ทำไมผู้รับเหมาไม่เห็นเข้ามาเลยทำไมปล่อยลูกน้องอะไร
ครับ
แต่ผมเฉยๆนะเพราะว่าโอ้แค่นี้ก็
ลูกน้องผมก็มีหัวหน้าช่างดูให้อะพี่ก็ control ได้ครับเพราะนั้น
ใช่ใช่ก็เห็น
ดู ขนาดใส่รองเท้าสูงเลยดูพี่แจ็คกี้
<laughs>
เกือบไม่สูงเท่าพี่แจ็คกี้อ่ะ อันนี้แบบรองเท้าโกงมากรองเท้า8 เซนนั่น <laughs> จะได้สูง
ก็นะอีกประมาณก็สิ้นเดือนนี้เนาะเสียไปต้องเข้ามาอีกที
ประมาณกลางเดือนเนี่ยพี่มาอีกรอบ
ครับโอเค
ให้ลูกน้องมาเก็บงานดีๆผมก็จะมาตรวจส่งมอบงานให้พี่แจ็คกี้
เอา มาวันไหนก็ทิ้งกลางเลย ได้เลยครับ
แล้วส่วนไหนถ้าใช้ไปใช้มาแล้วมันมีปัญหาก็บอกผมเลยไม่ต้องเกรงใจพี่
ไม่มีปัญหาครับผม
ครับ
ผมเห็นแล้วก็โอ้ มันมาถึงนี่ได้ไงวะ
เสร็จไปเนาะ
เสร็จ เป๊ะเลย6 เดือน
ครับ
ลงตัวเลยผมว่าตอนแรกผมยังคิดว่า โอ้ มันจะได้แล้ว6 เดือนเพราะว่ามันทั้งฐานรากทั้ง
ครับ
แล้วก็แต่เวลา
สเกลมันใหญ่อยู่
ลูกน้องเข้ามาแต่ละทีมอย่างเช่นหลังคาพวกหลังคาพวก ก่อฉาบอีกพื้นล่างอะไรเข้ามาเป็นเซตเซต
ครับ
เขาทำที3-4 วัน
ถ้าไม่มีปัญหาหัวหน้าทีมที่ว่าเขาลาออกไปนะผมก็เร็วกว่านี้อีก
ใช่เด็กแต่นั้นก็ผมเข้าใจ
ผมก็เลยทุกอย่างก็เลยชะลอลงมาบ้างก็เลยแบบค่อยๆปรับจูนขึ้นมาอีกประมาณนั้นแหละพี่ก็
ใช่ครับ
แก้ไขไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเราก็ ทำเต็มที่ทุกอย่างเราไม่ใช่ว่ามันช้าหรือว่ามันเร็วเราก็ไปเร่งไม่เอาครับ ก็คือทำเหมือนเดิมแหละทุกอย่างทำ step เดิมเหมือนเดิมหมด
ใช่ใช่
ขอบคุณพี่แจ็คกี้มากครับที่มา
ครับ
ใช้บริการผมแล้วก็เรียกหาผมนะ
ครับ
ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้ทำหรอกกับพี่แจ็คกี้มาแบบง่ายๆนะแบบเหมือนจะไม่ทำอะ
ผม ครับตั้งแรกเลยตั้งแต่ติดต่อ ตั้งแต่ไอ้บ้านชั้นขึ้นราคา1.75 ล้านตั้งแต่สมัยนั้นเลย
อืมใช่
พอปุ๊บผมเข้าใจเลยว่ามันต้องขึ้นอยู่แล้วเพราะ
ครับ
วัสดุมันแพงจริง
ครับใช่ใช่
ยอมรับ พอปุ๊บพอได้ตรงเนี้ย ก็เบิร์นได้ ฟลุกช่วงแรกมาก็เลยบอกเสี่ยเฟิร์สเลยว่าเอาเบ็ดเสร็จไป ประเมินบริหารเองแล้วกัน1.9 ล้านยังไงก็
เออ
แต่เฟิร์สก็ออกแบบบ้านบ่อนี้มาผมยัง
ใช่ครับ
คำว่า8 เมตรคูณ4 เมตรห้องนอน ผมไม่เคยก่อสร้างเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล็กหรือใหญ่พอสร้างออกมาแล้วโอ้โห
อืม
ผมมองแล้ว
เป็นห้องทำงานในตัวด้วยได้เลย
บ้าน บ้านหลังอื่นเขาแค่4 เมตร4 เมตรคูณ 3
4 คูณ 4 4คูณ 3.5
อย่างนั้นก็ 5.5 คูณ 4
ใช่ครับส่วนใหญ่ประมาณนั้น
ผมว่าอันนี้มัน
ห้องนอนผมก็
นะ
4.5คูณ8นะห้องนอนผมอะอยู่บ้านอะ
โอ้โห ของเจเพิร์ดใหญ่กว่าตรงนี้หน่อยหนึ่งใช่ครับใช่ครับ
เพราะมันต้องมีตู้ครับมีตู้เสื้อผ้ามี built-in walk-in closet อะไรพวกนี้
ใช่ใช่ใช่
มันจะทำให้เราแบบ ยัดทุกอย่างเข้าไปห้องนอนได้
ใช่ครับ มันเป็นศูนย์รวมตรงนั้นเลย
ใช่ครับผมมีโต๊ะทำงานในห้องนอนด้วย
ยิ่งได้หน้าต่างที่หันไปเป็นหลังอะ
อืม
จบเลยผมไม่ต้องออกมาดูว่าด้านหลังมีอะไรใช่ครับ
สบายเลย ครับนั่นแหละทำบ้านมันเขียนแบบมาไม่100%หรอกพี่เราก็ปรับหน้างานให้มันเหมาะสมกับเราก็คุยกับผมนี่แหละใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
คือบางคนเขาไปดูตามแบบบ้านที่ชอบพอมาเข้าจริงๆมันสวยครับตามโซเชียลตาม
อืม อืม
เฟซบุ๊กตามอะไรถ้าไม่เห็นถ้าไปเจอของจริงตรงนั้นอ่ะ หนึ่งวัสดุจะเห็นชัดเจน
อืม
แล้วที่สองห้องมันเล็กอ่ะ
ใช่มัน ด้วยราคามันสูงแต่ว่าทีนี้ลูกค้าอยากทำถูก
จะว่า ใช่
มันก็จะเล็กผมก็ไม่แนะนำลูกค้านะว่าถ้าจะสร้างหลายห้องอ่ะผมไม่อยากให้สร้าง ราคาถูกเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้ห้องเล็กมัน
ครับ
ไม่น่าอยู่แล้วถ้าสร้างแล้วมันจะได้สร้างอีกหลังนึงมันจะเสียเงินสองเท่า
ถูกต้อง นั่น
ครับก็เลยแนะนำลูกค้าว่าเพิ่มงบสักหน่อยหรือว่าลดห้องลงมาสักหน่อยให้มันได้ห้องที่มันใหญ่ขึ้นดีขึ้น
ก็ ขบวนสุดท้ายเลยนะที่ผมเฮ็ดไอ้ตรงครัวฝรั่งอ่ะโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อืม อืม
แล้วก็
ยกมาข้างล่าง
ขอเชเบิร์ตยกมาทางนี้
จบเลย
เขาไม่ได้คิดอะไรเพิ่มผมยังว่าโอ้ใจดีเกินไปไหมเนี่ยได้ครัวไทยแล้วต่อเติมตรงนี้มาสวยครับแล้วใหญ่ด้วยดิ
ครับ
5 เมตรคูณ 4รู้สึกนะ
ใช่ใช่
ห้องครัวก็ใหญ่
ครัวไทยใหญ่
แล้วตรงด้านหน้าตรงห้องน้ำตรงข้างในก็ยิ่งกว้าง
ตรงนั้นเราวางโต๊ะกินข้าวได้เลยสบาย
ถูกต้องครับถูกต้องสวยสวยสวย
ครับ
ไม่ผิดหวังครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณพี่แจ็คกี้มากครับพี่
ครับ
เดี๋ยวมาหาอีก
มีอะไรให้ช่วยบอก
ขอบคุณมะม่วงนะพี่ อื้อหือ
แมตช์หน้าต้องมาแบกเยอะกว่านี้นะ เพราะมันเยอะจริงๆนะ
<laughs> เดี๋ยวแบตหน้าเดี๋ยวแบตหน้าก็สอบไปแล้วเรานะ
ไอ้ก๊อฟมาขนของ
อ่ากระสอบมา
แบตหน้าก็สอบมาให้ก๊อฟมันมาแบกแล้วก็ถอด
ไอ้ก๊อฟตัวขน <laughs> แบกกระสอบ
ให้เจ๊ก๊อฟมา
เสื้อโชว์กล้ามหน่อย
แม่เสียดายเจ๊ก๊อฟไม่ได้มาวันนี้
<laughs> ครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินทางไปสุรินทร์ต่อ
สู้ๆ